และรางวัลชมเชยสุดท้ายในรุ่นโชคเก้าชั้นเกิน10 นิ้วได้แก่ หมายเลข19ครับ17ครับ
รางวัลที่3ครับหมายเลข67ต้นด่างๆนี้เองครับ
โชคเก้าชั้นหมายเลข14ครับ
อ๋อหมายเลข14นะครับ เลข14
ต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดโชคเก้าชั้นเกิน 10 นิ้ว
รางวัลที่2 หมายเลข 14 เจ้าของรางวัลนะครับ
ท่าน
เจ้าของรางวัลครับนี่ครับ
สจ. ยงยุทธนะครับเป็นผู้ปักป้ายนะครับ
<laughs> รางวัลที่2
บินอาจจะเอ๋
นี่ครับ
และการประกวดประกายดาวปลาย
รางวัลที่1 ครับ สง่าสง่า
ไปดูประกายดาวกัน
ได้แก่หมายเลข
โอ้ย
คลิปซ้อนคลิป
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร
แกว่ง
จ้ะเดี๋ยวไปเอาที่ร้านจ้ะ
อ้าวให้ดูรางวัลที่1นะครับชัดๆรางวัลที่1ครับ โชคเก้าชั้นนะครับวันนี้
ต่อไปเป็นการปักป้าย ประกาศ14ครับ
โอ้หมายเลข 14ได้ที่1ครับ
โอ้โห นี่ครับ แม่ หมายเลข14ครับ ชนะใจกรรมการไปแล้วครับนี่ฮะ ขอขอบพระคุณนะครับท่านสจ.ยงยุทธทับทองเป็นอย่างสูงครับ ต่อไปครับ
จัดไป
จะเป็นการประกาศผลและปักป้าย
รางวัลที่3
สำหรับการประกวดจันทร์ประกายดาว
รางวัลที่ 1 นี่คือรางวัลที่2นะ
นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน หัวหน้าทองสุขครับ เจ้าของสวน สุขพันไม้ครับเป็นผู้ชมเชยต่อไป ในการประกวดจันทร์ประกายดาว รางวัลชมเชย ได้แก่หมายเลข7ครับโอ้โหใกล้เคียงกันเลยครับอยู่ชิดติดกันเลยครับ6กับ7นะครับ และรางวัลชมเชยสุดท้ายในรุ่นนี้นะครับ รางวัลชมเชยสุดท้ายได้แก่หมายเลข4ครับ4หมายเลข4ครับได้รับรางวัลชมเชยไปครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการปักป้ายเพื่อบ่งบอกถึง ลำดับที่1ที่2ที่3ของการประกวดจันทร์ประกายดาว ที่3ของการประกวดจันทร์ประกายดาว
มา
ได้แก่หมายเลข27ครับ
รางวัลที่3ครับ
ต่อไปจะเป็นการปักป้าย อันดับที่2ของการประกวดจันทร์ประกายดาวที่2ได้แก่ หมายเลข5ครับ เป็นของใครนั้นเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันที่ตอนประกาศรับรางวัลนะครับและ รางวัลชนะเลิศการประกวดจันทร์ประกายดาวชนะเลิศ อันดับหนึ่งได้แก่ หมายเลข3ครับ
อ๋อนี่ชนะเลิศนะครับท่านผู้ชม
นี่ครับจันทร์ประกายดาว3ครับหมายเลข3เอาละครับผ่านพ้นไปขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้พันทองสุขนะครับผู้ บริหารสวนสุขพันไม้เป็นอย่างสูงครับ ครับเรามี ทุกท่านครับ ที่ท่านเห็น
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม
ถ้วยรางวัลที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับ
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
เป็นถ้วยรางวัลสำหรับ
ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับ
บางที่เขาก็เรียกว่าถ้วยยอดเยี่ยมบ้าง
โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
นะครับแต่ตรงนี้เป็นถ้วยรางวัลสำหรับผู้ที่ชนะใจมหาชนนะครับเราได้รับความกรุณาอย่างสูงนะครับด้วยความอนุเคราะห์จากสวน
สวัสดีครับ
ช่อระดาจากจังหวัดนะฮะ
แบ่งกันสองคนหารสองได้ด้วยอ่ะ
ครับเพื่อรอความพร้อมนะครับท่านที่ได้รับการปักป้ายไปแล้วเนี่ยท่านจะขอความกรุณา ช่อเก้าชั้น64นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวรบกวนทุกท่านแป๊บเดียวนะครับแล้วจะเข้าสู่บรรยากาศของการประกาศมูล นะครับ ท่านอาจารย์ผ่องศรีอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับขออนุญาตอยู่ถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอีกคนหนึ่งครับของชมรมผู้รักต้นไม้จังหวัดลพบุรีนะครับโดยมีท่านอาจารย์โรจน์ดุยากรในช่วงที่รอตรงนี้นะครับรอการจัดสถานที่ให้
ลพบุรีนะคะ แล้วก็ท่านคณะกรรมการจัดการประกวด โอ้ต้นไม้ที่สวยงามในวันนี้คือ เสน่ห์จันทร์
มอบฝากให้ด้วยนี่ครับเอาไปลุ้นกัน เอาละครับมอบฝากให้เลยครับ แล้วขออนุญาตถ่ายภาพด้วยกันนะครับครับผม
แต่เนี่ยใบแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ แทบไม่มีตำหนิเลยค่ะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นนี้ได้รับรางวัลที่1นะคะ สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เราได้อย่างรวดเร็ว
นี่ค่ะที่เราทราบมาค่ะจาก